ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
เดี๋ยวก่อนเวลาเขาเวลาเขาก็ต้องก็ต้องคนละข้างไม่ใช่เหรอหรือข้างเดียวกัน
ตาก ตาก อีนี่ออกมาตากอีนี่ออกมามาเก็บดอกมาเก็บดอก
ข้างเดียวกันได้เลยอ่ะ
นายจ้า นายจ้าอีนี่มาเก็บดอก
บัง
มา
บัง
บังก็บังอะสิก็บัง
บัง บัง
บังมาเก็บดอก
ไม่ใช่ ไม่บังกล้องบังกล้อง บังให้หน่อยอืม
โอ้ย
บังบังเบาๆสิบังอย่าเสียงดังเดี๋ยวคนได้ยินอายเขา
เบาได้ยังไงก็เรียกเบาก็ไม่ออกมา ออกมาสิจะมาเก็บดอก
อืม
นี่เดี๋ยวก่อน
อะไร
มันต้องเอาเงินไปทำอะไรแน่ๆ
นี่
ถึงขนาดต้องกู้บัง
มันก็มีงานเยอะแยะมากมายเลยนะ
ออกงานทุกวัน
ไอ้ตักลีลาเนี่ยทุกช่องเลยนะ
ใช่
เฮ้ยมันไปเล่นการพนันหรือเปล่า
ไม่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 ไปติดผู้ชายผู้ชายของเขาเนี่ยอยากร้องเพลง มันก็เลยดูดเงินไปทำค่าย
แป๊บแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่ง
อย่าบอกนะ
ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งเต้นทำไม กล้องไม่ได้จับที่กล้องจับที่ซอง จะเต้นทำไม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
นี่
อยากอยากอยากมีนักร้องอยากมีผัวเป็นนักร้องเหรอ
ไม่มีผู้ชายมาติดและไอ้ผู้ชายเนี่ยอยากร้องเพลง ร้องเพลง
เสี่ยงเสี่ยง
อ่าเซียนเซียนร้องเพลงไอ้นี่ก็ใจใหญ่ไง
ไอ้นี่อยากมีผัวเป็นนักร้อง
เปิดค่ายเพลงให้เขาผู้ชายดูดเงินไปหมดเลย
ว้ายตายแล้วนี่เธอเธอไปกู้เงินบังมา
ยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้า เออ
ใจเย็นใจเย็น
บังบัง
เนี่ย ดอกอยู่ไหนดอกอยู่ไหน
ก็ฉันฉันเอาไว้ที่เดิมอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อที่เดิมนะที่เดิมนะ
โอ้เบาๆนี่บังอย่าให้คนเห็นนะอย่าให้คนเห็นที่อายเขา
นี่
เอา
มันกู้เงินแกแล้วบัง
เดี๋ยวจะพึ่งเขายังไม่ถึงคิว
ทำไมจังหวะไม่ได้เลยวะ
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งอ่ะอีก
ตักตัก
ฮะ
ดอกแค่นี้มันไม่พอนะ
วันนี้ยังดอกไม่พออีกเหรอ
ไม่พออยู่ที่ไหนอีกไม่พอ
นี่นี่ตรงนี้ พอไหม
เฮ้ย มันก็ไม่พอ
นี่มันกู้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร
อีกอีกแป๊บนึงถึงคิวนะ เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงคิวนะ
เอ๊ะทำไมจังหวะเราไม่ได้เลยวะ
นี่ไงบังกันน่ะยัง
อีนี่นายจ้าออกมาเถอะออกมาเถอะมาคุยกันมึงจะโปจะหัวทำไม
อ่า นั่นไง
นี่
เน่
แล้วยังนี่นี่ยังดอกไม่พออีกเหรอ
นั่นไง นี่นี่นี่
นั่นไง
นี่ลีลา
นั่นไง
ช่วยเป็นพยานด้วยอันนี้ดอกไม่พอแต่อันนี้ดอกเยอะมาก ดอก
บังบังมันคนละดอกกัน อันนั้นมันดอกเบี้ย
อ๋อ กู้เงินกันใช่ไหม
เอาเงิน เอาเงินไปทำอะไรนักหนาทำไมต้องมากู้บัง
เอาอย่างนี้นะ
ฮะ
เรารู้กันแค่สองสามร้อยคนนะ
เออไม่ต้องเยอะเอาแค่นี้
ไอ้ที่ฉันมากู้เงินบังเนี่ยฉันมีข่าวลือหาว่าฉันให้กู้ไปผู้ชายเออทำเพลงให้ผู้ชายเปิดค่ายเพลงลีลาเรคคอร์ดไม่จริง
เอา เอาแล้วแกไปทำอะไรวะ
เออเอาไปทำอะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยเป็นยังไงเป็นไง
มีเยแหม่มเยแหม่มรู้เยแหม่มไหม
แม่ไหนวะ
เยแหม่มอะแหม่มขาใหญ่อะเออ
เออ
อ๋อ
ที่
อ๋อ
ขาเบียด
ที่ที่
อยู่ในซอยนู้น
ขาเบียด
มีผัวบ้าออกทีวีเด็กคนนั้นแหละยายแหม่มคนนั้นแหละเออ
เอาเอาเอาแล้วแล้วไงวะไงวะ
วานให้ฉันมากู้บังหน่อยจริงๆแล้วว่าไม่ได้กู้ให้ตัวเองนะกู้ให้ยายแหม่ม
อ๋อ กู้ไปทำไมอ่ะ
เอาไป อะ
กู้ไปทำอะไรอ่ะ
ผัวผัวติด
โอ้นี่นายจากกูให้
ใช่ไหม
นายเจแมมใช่ไหม
ใช่เออ
ด็อกด็อก
แหม
มาเลยมาเปิดรายการเลย
เออ เออ
วนไปวนมามาลงที่ฉัน โถ่
โอ้
ชอบเลยสิเนี่ยชอบเลยแหม
แหม
เดี๋ยวนะอยากจะถามทีมงานอ่ะ
เก็ดเล็กเก็ดน้อย
ว่า
นึกไงเอาสุนารีเป็นแขก
ทำไมอ่ะ
ดูจากโหนกดูจากโหนก
เป็นคนที่จมูกสูงที่สุด
นี่
เออ
คนที่เหมือนแขกเขาเอาจมูกโด่ง
เออ
ไม่ได้เอาโหนกแก้มโด่งเลือกจากตรงไหนอะไรตรงไหนที่เป็นแขก
เอาแต่ก็ไปได้นะไปได้
อ่าได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊
ได้อยู่
เจ๊เต้นเก่งมากเลยนะ
เออเต้นเก่ง
อ่าไหนดูดิ
จ้านดนตรีมึงเลย
เมื่อกี้กล้องไม่ได้จับ
มา
อ่ะ
เมื่อกี้กล้องไม่ได้จับ
เออเมื่อกี้เต้นน่าดูแล้วก็ไม่ได้จับ
ไม่มือเข้าไปสองมือ
เออเออเออใช้ได้ได้ใช้ได้
เออ เดินไปเลย
พอมาเปิดรายการเลยคุณผู้ชมขามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น ใครจะรู้วันหนึ่งสุนารีมาเต้นแขก
เวลาเวลาเขาอยู่รายการอื่นเขาดูสง่างามมากเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหเขานางพญาเลย
เออ
พอมารายการฉันทำให้เขาเสียคนเลย
คุณแม่
ไม่เสียคุณแม่นี่แหละคือธาตุแท้ของหนู
เออ
อันเมื่อกี้เป็นแค่เหตุการณ์จำลองใช่ไหมพี่ตั๊กจ๋า
อยากเห็นตัวตน
ใช่แม่พวกเราสี่คนนั้นไม่ได้ไปไปกู้อะไรหรอกไม่ได้ชีวิตพวกเราหรอกแต่เหมือนว่าเป็นชีวิตของแขกรับเชิญท่านหนึ่ง
เออ
ใช
ใช่เห็นก็บอกว่าชีวิตเขาเนี่ยโอ้โหล้มลุกคลุกคลานมากๆเลยนะถึง
่
อืม
ขนาดแบบไม่มีบ้านอยู่ค่ะแทบจะไม่มีอาชีพทำมา
ใช่
ใช
หากินเลย
่
อืม
ต้องไปกู้เงินอาบังแล้วแบบเสียดอก
เยอะ
รายวันด้วย
รายวันด้วย
แต่สุดท้ายก็ฝ่าฟันมาแล้วก็วันนี้มาในรายการเราพร้อมกับร้านของเธอ
ใช่
ค่ะ
อืม
บอกเลยว่าร้านของเธอนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในสตูดิโอได้เลย
อืม
เพราะว่าถ้าออกไปนี่ควันขโมงโฉงเฉงไฟร้อนระอุมากเลย
เหรอ
ค่ะ
โอ้ทีนี้เราก็ต้องไปที่อื่นใช่ไหม
<laughs> ไปข้างนอก
คุณไม่ต้องไปไกลหรอกค่ะเขาอยู่รอเราข้างนอกแล้วนะคะ
ข้างนอกนี่เองอ่า
โอ
นู่นทางนู้นเลยค่ะขอต้อนรับร้านขายนกกระทาหันค่ะ
้
เย้
นี่และเจนูนะคะและพี่วสันต์
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โหคุณผู้ชมขาควันพวยพุ่งมากคือเราถ่ายข้างในไม่ได้อะเราต้อง
กรุ่นมากกรุ่นมาก
ครับผม
ออกมาข้างนอกแล้ว
ครับ
นกกระทา
ดูสิ
หมุน
หมุน
เหมือน บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
โอ้
โอ้
ขายอยู่ที่บุรีรัมย์เหรอ
โห
ไม่ดอกเดิมเป็นคนบุรีรัมย์ครับผม
อ๋
เป็นคน
อ๋อพี่
อ
บุรีรัมย์
วสันต์เป็นคน
แต่
ใช่ครับ
บุรีรัมย์
ปัจจุบันนี้ขายอยู่ที่ไหนนะคะ
ผม ตอนนี้อยู่ตลาดไนท์เวิลด์มาร์เก็ตครับ
อ๋
โอ้
ครับผม
อ๋อจ้า
อใน
อันไหนชิม
จ้าจ้า
กรุงเทพ
ได้แล้วบ้างคะพี่พี่นูค่ะพี่นูใส่
ชิม อันนี้ชิมชิม ชิมได้เลยครับ
กลิ่นมัน
จานหน่อยได้ไหมจ๊ะใส่
กลิ่นมัน
ได้จ้ะ
ตัวละเท่าไหร่เนี่ยตัว
เตะจมูกมาก
ขายขายตัว
ละเท่าไหร่เนี่ย
ตัวยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับผม
เอาร้อนๆนะคุณเอาร้อน
อ่าร้อนร้อนแล้ว
หนูกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
หรอ
ครับผม
ใช่เพราะเป็นแต่เป็นกระทาป่า
จริงเหรอ เนี่ยเราเราปิ้งนานเราเราหมุนนานขนาดไหนถึงจะสุกจ๊ะ
ประมาณสิบนาที
ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีก็สุกแล้วเนาะ
อ่าสิบสิบนาที
เนี่ยดูสิโอ้
โอ้
นี่เลยฮะ
พี่พี่ตั๊กว่าตัวมันขนาดแบบกำลังน่ากินนะ
อุ้ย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  เนาะ
อันนี้คัดไซส์เลยใช่ไหม
ครับ
เป็นนกตัวผู้ค่ะ
คัดไซส์มาเลยครับผม
อ๋อต้องเป็นตัวผู้
เป็นไซส์เท่ากันหมดเลยเนาะน้ำหนักตัวเท่ากันหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้หนูไปเอานกมาจากไหนอะลูก
มันก็เหมือนไก่เหมือนกันนะ
เป็นนกฟาร์มครับผม
นกฟาร์มค่ะ
ฟาร์มอ๋อเขาทำเป็นฟาร์มเลย
อุ้ยหอมเหลือเกิน
แต่จริงๆแล้วก่อนที่จะมาขายอันเนี้ยทำอะไรมาก่อนคะเจนู
อ่าขายของชำค่ะ
เปิดร้านขายของชำส่วนผมก็เป็น
ของชำ ปั๊บ
พนักงานขับรถรายวัน
ก็คือจริงๆเราก็เริ่มมาจากการรับค่าแรงรายวันค่าแรงขั้นต่ำกันมานั่นแหละ
ใช่ครับผม ใช่ครับแยก
อ๋
ใช่ไหม
แยกกันใช่ครับ
อ
แล้วยังไงไปไปมามาจากขายของชำถึงได้มาขายนกกระทาย่างแบบนี้ล่ะคะ
ช่วงวิกฤตโควิดเรารอบล่าสุดนะครับผม
จ้ะ
ก็เลยเปลี่ยนแนว อ่าร้านขายของชำก็โดนไล่ที่
อืม
ก็ไม่มี
บ้านก็ไม่มีที่อยู่
โอ
แล้วตอนที่ทำธุรกิจขายของชำอ่ะมันมันขายดีไหมฮะธุรกิจ
้
ก็ปีแรกก็ค่อนข้างโอนะคะ
ตอน
อืม
แต่ว่าปีต่อมามันเหมือนเศรษฐกิจเริ่มจะไม่ค่อย
อ๋อ
เออ
work เท่าไหร่แล้ว
จ้ะ
แล้วใช้ทุนเยอะไหมในการขายของชำ
อ๋อทุนเริ่มต้นหรือเซ้งเข้ามาอยู่ที่แสนสอง
ก็เซ้ง
อู้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ก็เก็บเล็กผสมน้อยกันมาเรื่อยๆค่ะ
ก็ ครับ
อืม
ใช่ก็มาเอามาเป็นทุน
ในการเซ้ง
เซ้งเซ้งร้าน
และตอนไหนที่กู้เงินบังอะคะ
แยกกันอยู่ ก็ที่ร้านนั่นแหละพอช่วงวิกฤตไม่ดีก็ร้านขายของชำขายได้มั่งไม่ได้มั่ง
ค่ะ
ครับผมแล้วก็บางทีก็เอาเงินมาหมุนช่วงแบบว่าไปขายตาม
ซื้อแฟรนไชส์เขา
อ่า
เหมือนเงินมันมามันก็
อื
มัน
ม
จมเนาะ
ใช่
ใช่ครับผม
จมกับข้าวของพอขายไม่ได้
อืม
ของ
เราก็ต้องไปเติมของหรือซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ของไม่เต็มร้านก็ไม่ค่อยอยากลูกค้าอืมก็ไม่ค่อยอยาก
มัน ของไม่เต็มรายก็มีไม่มีคนเข้าใช่ไหมโอ
แล้วแล้ว
จะเข้าก็
้
ตอนที่กู้เงินบังอะฮะกู้มาเยอะไหมแล้วแล้วผ่อนดอกเขายังไงอะคะ
หมุน ก็ผ่อนเป็นรายวันค่ะ
รายวันครับ
ห้าพันนี่ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
ต่อวันเหรอ
ใช่ค่ะ
ถือว่าแพงไหม
วิตกเท่าไหร่อ่ะ
เยอะไหมถือว่า
เยอะไหม
หนูว่าเยอะนะห้า
เยอะไหม
ก็เยอะค่ะ
พัน
ร้อยละเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยละยี่สิบบาทค่ะใช่
ร้อยละยี่สิบใช่ไหม
ต่อวันเหรอ
ใช่ค่ะ
และ
เออเออตายดีกว่า
ตายแล้ว
เนี่ย เป็นรายวันเลยเหรอ
คุณ
จ่ายรายวัน
เป็นราย
แม่
ครับผม
วันค่ะ
ร้อยละยี่สิบบาทต่อวันหนึ่งร้อยเราต้องให้ดอกเขายี่สิบหนึ่งพันเราต้องให้สอง สองร้อย
ใช่ค่ะ
ใช่หมื่นหนึ่งสองพันแสนหนึ่งสองหมื่น
ต่อวันที่ต้องทำให้เขา
ต่อวันนะครับจ่ายต่อวัน
โอ
โอ้เยอะ
้
ถือว่าสูงนะ
มากอ่ะ
แล้วทำไมต้องเอาเงินไปให้เขาแบบไปแอบไว้ซุก้ไว้
โอ
ก็เรามีลูกค้าที่แบบว่าต้องเข้ามาซื้อของในร้านบางทีเราก็ไม่อยากจะให้ลูกค้าข้างนอกเขามาเจอ
เมาส์มอยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
สายตาคนก็ค่อนข้างจะเยอะนะอ่าเราก็แอบให้ข้างแผงไข่บ้างให้ข้างน้ำใช่
อ๋อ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  เพราะชาวบ้านนะนะชาวบ้านนะนะ
บางที
อืม
ปากชาวบ้าน
ก็บอกอาบังอาบังไปรอที่เซเว่นไปเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ตามอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยเอาไป นัดกันต่างหากนอกรอบใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็มาเจอวิกฤตที่มันหนักที่สุดก็คือโดน
เจอวิกฤตหลายๆอย่าง
อืมอร่อยอ่ะ
โดนโดนไล่ที่ใช่ไหมเดินออก
ใช่ค่ะ
โอ้โห อะไรจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดนั้น ของขายไม่ได้แถมยังเป็นหนี้ร้อยละยี่อีก ยังไม่พอนะคุณผู้ชมยังโดนไล่ออกจากบ้านเช่าอีกด้วย โอ้โอ้โอ้ยเจหนูกับพี่วสันต์จะผ่านเหตุการณ์นี้มาได้อย่างไร เดี๋ยวติดตามดูช่วงหน้า
โอ้โหนะ
ผู้หญิงทำ
กิน มาจมูกเลยอะ
หอมมากหอมมาก
หอมมากเลยกระทะคิชชั่นดีของหนูเนี่ยนะมันช่างเหมาะกับปลานิลแกะของคุณแม่มากๆเลยดูสิ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห แอบไปซื้อมาเลยนะเพราะถามบ่อยมากว่า
แม่
จ้า
เนี่ยกระทะคิชเช่นดีดาด้าเนี่ยทอดปลานิลได้ไหมทอดปลานิลได้ไหมวันนี้ก็เลยบอกว่านี่แม่ทอดให้ดูเลย
นี่ทอดให้ดูเลยกรอบมาก
อ๋อ
ได้
กรอบ
กรอบนอก
กรอบได้กรอบ
มากคำแรกเข้าไปอร่อยมาก
คำที่สองล่ะ
ติดคอติดคอ
ว่ารีบกินรีบกินไปหน่อย
ข้าวผัดเหรอ
ใช่วันนี้ทำข้าวผัดเมื่อกี้มัวแต่เมากับพี่ไฮ
ทำไมมันไม่เห็นติดกระทะอะไรเลยอะลูก
นี่จะบอกว่าไม่ได้ใช้น้ำมันด้วยนะคะนี่สำหรับใครที่ดูแลสุขภาพนะข้าวผัดไม่ต้องใส่น้ำมันถ้าใช้กระทะคิชเช่นดีค่ะ
เขาดาด้าทำเนี่ยชื่อเมนูว่า
ใช่แล้ว ข้าวผัดปลาเชียงปลานิลแดดเดียวไฮโซ
เดี๋ยว ยาวมาก
จะบอกว่ามาครั้งนี้ค่ะกระทะคิชเช่นดีนะคะคราวที่แล้วมาออกรายการผู้หญิงทำมาหากินพี่ขอบคุณพี่หนุ่มแหม่มมากหมดเลย
จ้ะ อุ้ย
หมดโกดังเลยเหรอ
ล็อตที่แล้วหมดโกดังเลยใช่
จริงเหรอลูกดีใจด้วย
ด้าก็เลยสั่งมาใหม่นะคะแล้วก็ของเพิ่งมาถึงครั้งนี้ก็เลยแบบว่านำรุ่นแรกมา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 ให้ขายด้วยเพราะว่าอะไรป่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดี
เออ จ้ะ
ใช
มากๆเป็นรุ่นแรก่ที่เปิดตัวค่ะเป็นกระทะทรงสี่เหลี่ยมนะคะกระทะนี่จุมากเลยนะ
อืม อาหาร
ก็ต้องไปเที่ยวห้องใส่แล้วเหรอ
สำหรับใครที่พื้นที่น้อยๆนะอย่างเช่นบ้านอยู่คอนโดหรือว่าไม่ชอบอุปกรณ์ครัวเยอะๆหนึ่งใบเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลยต้มผัดแกงทอดนึ่งอบหุงด้วยกระทะใบเดียวเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จุเนี่ยคือวัดจากแนวทะยานนี่คือสามสิบเซนติเมตรมันสามารถเป็นกระทะไปในตัวได้เป็นหม้อไปในตัวได้แบบนี้ค่ะเพราะว่ากระทะเคลือบห้าชั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำกับข้าวจะสนุกมากตัวนี้ค่ะร้อนเร็วและร้อนไวเพราะว่าเคลือบด้วยผงเซรามิกตัวนี้ค่ะทำให้ไม่ติดกระทะเวลาจะผัดไม่ต้องใช้น้ำมันทอดแบบไม่ต้องใช้น้ำมัน
ลึกนะ จ้ะ ว้าว เออ เออ เออ
ก็ทำได้นะคะแล้วก็บางคนบอกอุ๊ยแล้วแบบใช้ได้ทุกหัวเตาไหมอันนี้ส่วนใหญ่เลยคนถามก็คือไม่ต้องห่วงค่ะนี่ค่ะตัว
อืม
induction plate ตรงนี้คือรองรับได้ทุกหัวเตาเลยจะที่บ้านจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตาอินฟราเรดอะไรแบบนี้ได้หมดเลยได้เอาเอาปลาแซลมอนไปทอดใช่ไหม
โอ้ดีจัง เนาะใช้ได้หมดเลย เออ
เออพอทอดไปแล้วแบบเอาหนังลงไปเลยนะโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะไม่ติดกระทะนี่มาดูดีกว่าของพี่ไฮค่ะเอาปลานิลไปทดลอง
เออเออ ทอดปลานิล
ทอดปลานิลไฮแดดเดียวนะทอดแบบเชื่อไหมว่าทอดสองตัวในกระทะนี้ได้เลย
อ่า
เพราะว่ามันกระทะมันจุนะใหญ่
ใช่ แล้วก็แบบปิดฝาลงไปน้ำมันก็ไม่กระเด็นด้วย
ไม่กระเด็น
โอ
เพราะว่าเรามีฝา
ใช่
้ย
ปิด
ใช่
ดีจัง
ให้แบบนี้
ใช่
เลยนี่
ค่ะสามารถเปลี่ยนกระทะเนี่ยเปลี่ยนเป็นหม้อทอดใส่
แล้วดู
ใช่
น้ำมันเยอะๆแล้วก็ใส่ปลาลงไปไม่ติดกระทะเลย
โอ้ยเจ๋งมากเลยอะดาด้า
ใช่แล้วค่ะอุ้ยเสร็จแล้วนี่
นี่
ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะคะ
โอ้โห
ตายแล้วน่ากินมากเลยกินหอม
สวยงามมาก ใช่ค่ะเอาเป็นว่าใครอยากทำกับข้าวสนุกๆแบบนี้ด้วยกระทะคิชเช่นดีนะคะวันนี้มีโปรและของแถมเพียบเลยวันนี้ซื้อกระทะสี่เหลี่ยมแบบของคิชเช่นดีนะคะซื้อหนึ่งแถมห้า
อืม อืม
ปกติเนี่ยทั้งเซ็ตที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยราคา
จ้ะ
สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
วันนี้เราลดให้เฉพาะรายการผู้หญิงทำมาหากินเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะพี่หนุ่มแหม่มวันนี้มาพร้อม
อะ
มีอีกเหรอ
กับของแถมด้วย
อ่าอ่า
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างลูก
กระทะคิชเช่นดีทรงสี่เหลี่ยมนะคะหนึ่งใบนะคะมาพร้อมกับฝาปิดเนี่ยและอันนี้เป็นแบบกระจกแบบ
อ่าฮะ
temper ด้วยนะคือ
ค่ะ
จ้ะ
ตกแล้วไม่ได้แตกใช่
ไม่แตก
โอ้
แล้วของแถมเนี่ยแถมตะแกรงนึ่งให้นี่ตะแกรงนึ่งนะคะสมมุติว่ากระทะหนึ่งใบเนี่ยนะคะเราสามารถเปลี่ยนเป็นหม้อนึ่งได้โดยการที่เอาตะแกรงนึ่งใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็เอาฝาปิดปุ๊บเปลี่ยนเป็นหม้อนึ่งได้ทันทีเลยนี่นะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะเราสามารถเปลี่ยนกระทะให้เป็นหม้อทอดไปในตัวใส่น้ำมันท่วมๆลงไปในกระทะนะคะและเรามีตะแกรงทอดให้ของแถมของเราแถมมาให้เรียบร้อยนะคะเอาตะแกรงทอดใส่ลงไปสามารถเปลี่ยนเป็นหม้อทอดไปในตัวด้วยแล้วก็ตัวนี้นะคะตะแกรงทอดค่ะเมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะมีที่พักน้ำมันให้ด้วยนี่เห็นไหมแล้ววันนี้นะคะของแถมนะคะเรายังมีตะหลิวด้วยเป็นเซตตะหลิวซิลิโคนอย่างดีนะคะครั้งนี้คือผัดไปและสนุกไม่ต้องกลัวตะหลิวละลายลงไปในกระทะแน่นอนนะคะอันนี้เป็นตะหลิวซิลิโคนคุณภาพดีค่ะที่เราแถมให้เลยนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะเรายังมีนี่เลยเครื่องสับกระเทียมแถมให้ต่อไปนี้ไม่ต้องเมื่อยมือในการแบบตำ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 แล้วนะคะเอากระเทียมนะคะปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยหรือจะไม่ปอกก็ได้นะแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงภายในแป๊บเดียวกระเทียมละเอียดเลย
จ้ะ
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
นี
ส่นุกได้ได้กล้ามด้วย
นี่แป๊บเดียวละเอียดแล้ว
เย
เฮ้ย
้
แป๊บเดียวค่ะละเอียดเรียบร้อยอันนี้ของแถมเราแถมให้ไปเลยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ
โอ้
จ้ะ
นั่นหมายความว่าซื้อหนึ่งแถมห้านะคะกระทะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะจากคริสเชนดีค่ะราคาเต็ม
อืม
สามพันห้าร้อย บาทวันนี้เราไม่ขายขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนอกจากนั้นยังมีของแถมค่ะเป็นตะแกรงนึ่งตะแกรงทอดนะคะแล้วก็ตะหลิวให้เป็นตะหลิวซิลิโคนอย่างดีนะคะแล้วก็เครื่องสับกระเทียมให้อีก
อืม อืม
อืม
หนึ่งชิ้นด้วยกันนะคะแต่ขอกำหนดนะสำหรับใครที่รีบโทรเข้ามานะคะหนึ่งร้อยชุดเท่านั้นที่แถมเครื่องสับกระเทียมแบบนี้ให้นะคะ
โอ้
อืม
รีบโทรไปได้เลยค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะคะหรือว่า add ไลน์ก็ได้ค่ะที่ แอท kitchen ขีดดีนะคะ
ค่ะ
อืม
สแกน คิว อาร์ code มุมจอตอนนี้เลยก็ได้นะคะเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศกำหนดได้เลยนะว่าอยากจะให้เราไปส่งที่บ้านวันไหนยังไง
ค่ะ
อืมอืมอืม
บ้างแล้วก็จ่ายเงินปลายทางได้
โอ้
จองไว้ก่อนเหรอจอง
ด้วยเช่นกัน
ออเดอร์กันเล
ไว้ก่อนเหรอ
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อนบอกว่าพี่
ย
อ่า
ขอเป็นช่วงสิ้นเดือนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ่าฮะ
อ่า
จองวันให้เราไปจัดส่งได้เลยย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หรือว่า add ไลน์ แอท kitchen ขีดดีสแกน คิว อาร์ code มุมจอได้เลยแล้วทุกคนค่ะต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นที่
จ๋า
อืม
ดาราชอบใช้กันเยอะมาก
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็แบบดูสังเกตว่ามีแบบดารามาช่วยกันรีวิวเยอะมากเลยอะค่ะ
เออเออคุณแม่ย้ายบ้านใหม่กำลังได้เตาใหม่เดี๋ยวจะลอง
อืม
ได้
อ๋อ
ได้เลยอันนี้เข้าเตาอบได้ทั้งใบเลยนะ
โอ้ย
อุ้ย
เพราะว่าตามหลักแล้วกระทะส่วนใหญ่ที่เข้าเตาอบได้ทั้งใบเนี่ยส่วนใหญ่จะราคาเกินแบบ ห้าพันหกพัน
โอ้โห
แล้วน้ำหนักจะต้องหนักมาก
ไป ใช่ค่ะแต่
โอ
ใช่
ว่าตัว
้
อันนี้เนี่ยเข้าได้เลย
นี้ค่ะ เข้าเตาอบได้เลยค่ะอยากจะอบไก่อะไรเงี้ยก็เอาไก่เข้าไปแล้วก็เข้าเตา
เนอะ
โอ
อบได้ได้ทำเค้กด้วยกระทะใบ
้
เฮ้ยเหรอโอ
นี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะทำมาแล้ว
ทำมาแล้วดิฉัน้เคยเห็นนางทำ
เหมาะมากนะสำหรับบ้านใครที่แบบเป็นคอนโด หรือว่าครัวเล็กๆหน่อยที่แบบไม่ได้ต้องมีแบบอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายมีกระทะคิชเช่นดีทรงเนี้ยค่ะใบเดียวจบเลย
จบเลย
เอาอยู่ก็ยังไงฝากด้วยค่ะเพราะว่าล็อตนี้เป็นล็อตที่ขายดีมากๆนะคะรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะสำหรับกระทะชิ้นดีทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะใครอยากได้กระทะดีๆช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะตอนนี้เราแบบมีโปรพิเศษค่ะซื้อหนึ่งแถมห้าเลยปกติ สามพันห้าร้อย บาทวันนี้เราขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
รีบเลยรีบเลย
เป็นกระทะชิ้นดีมาพร้อมกับฝาปิดแบบนี้นะคะแถมตะแกรงนึ่งตะแกรงทอดตะหลิวให้นะคะแล้วก็มีเครื่องสับกระเทียมให้ด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบโทรไปเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะคะหรือว่า add ไลน์ at kitchen ขีดดีสแกน คิว อาร์ code มุมจอได้ไปแล้วคุณจะรู้สึกว่า happy กับการทำกับข้าวมากๆแน่นอน
ร้อยท่านเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นจะส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้เลยกำหนดวันส่งได้เลยนะคะว่าอยากจะจ่าย
จริงๆช่วงนี้เหมาะมากๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราต้องอยู่บ้านกันเนาะเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นการทำอาหารกินที่บ้านเนี่ยหนึ่งจำเป็นละสองประหยัดด้วยคือไม่ต้องเสียค่าส่งไม่ต้องอะไรเราซื้อมาตุนไว้แล้วก็ทำอยากสุขภาพดีก็ต้องกระทะ
คิทเช่นดี
ต้องมีทุกบ้านบ้านละหนึ่งชุดจัดไป
จัดไปเลย
ขอบคุณคิทเช่นดีค่ะแล้วก็ขอบคุณดาด้าค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ช่วงหน้า
ช่วงหน้าเนี่ยยังมีผู้หญิงที่เรียกว่าเป็นคนทำมาหากินแบบเก่งๆเหมือนน้องด้ารอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ
ก็มาเจอวิกฤตที่มันหนักที่สุดก็คือโดนโดนโดนไล่ที่ใช่ไหมเดินออก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วนี่ทำไง
เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้แจ้งเราสักอย่างเลยว่าเราเขาขายบ้านได้หรือไม่ได้
อ่า
เราก็ได้ยินจากข้างบ้านเขาบอกว่าเออพร้อมที่จะย้ายยังอะไร
นกเนี่ยกระดูกมันจะกรอบนะ
หมายถึงว่าเขาขายบ้านที่เราเช่าเหรอ
ใช่ครับผม
เขาไม่เคยแจ้งเราเลยเรามีแต่เราโทรไปถามว่าจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ไม่บอกเรา
ไม่ค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่แบบว่าเขายังไม่แน่ใจว่าคนที่กู้บ้านเนี่ยเขาจะกู้ผ่านหรือไม่ผ่าน
อ๋อ
เพราะเปอร์เซ็นต์ของเขาก็ยังไม่มีเหมือนกัน
แล้วกู้ผ่านเขามาบอกเราไหมคะ
ไม่ค่ะมีแต่เราโทรถามอย่างเดียวเราโทรถามทุกวันว่านั่นยังที่ไปถึงไหนแล้ว
เราก็จะได้ทำตัวถูกเนาะ
ใช่ครับผมช่วงนั้นก็แย่มากแย่มากแย่จริง
หลายอย่าง
แย่ทั้งเรื่องของรายได้
ครับผม
แย่ทั้งเรื่องของความรู้สึก
ครับผม
เนาะ
ที่อยู่ก็บ้านบ้านบ้านก็ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ร้านของชำของเราก็เช่าเขาอยู่ครับผมแต่ช่วงนั้นก็อาศัยว่าพอได้ข่าวเพื่อนบ้านบอกว่าเขาจะขายบ้านใช่ไหมก็เลยพากันเริ่มเริ่มวิ่งเต้น
ว่าหาที่อยู่ใหม่
หาหาหาซื้อบ้าน
บ้านก็ต้องกู้ใหม่อีก
ต้องกู้ใหม่ครับผมทำเรื่องกู้บ้าน
ที่ออกมาทำที่ออกจากตรงนั้นมา
ครับผม
หาที่อยู่ใหม่อ่ะ
ใช่ครับ
มีเงินติดตัวกันมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีค่ะแต่ว่าอาศัยขายเครื่องซักผ้าได้หมื่นกว่าบาท
อ๋
ขายเครื่องซักผ้าขายตู้แช่
ตู้แช่
หาที่อยู่ใหม่
มีอะไรขายได้
ขายได้
ขายเพื่อที่จะได้หาที่อยู่ใหม่
ใช่เพื่อที่จะเป็นเงินดาวน์และเงินโอนบ้าน
เราต้องตั้งหลัก
ใช่
แต่รู้ไหมว่าความโชคดีอยู่ที่นี่เลยค่ะพี่สุเห็นไหมคะอันนั้นคือใบ
ใบทะเบียน
การค้า
อ๋อจดได้
คือเอาเอาใบชุดนี้ที่ว่าไปทำเรื่องที่ว่าซื้อบ้านนะครับ
ยื่นอันนี้เหรอ
ใช่ครับยื่นนกกระทาครับ
ก็เลยอาชีพนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบทำอาชีพลอยๆ
ไม่ใช่
ใช่ก็คือเราตั้งใจทำ
ครับผม
คือประกอบอาชีพแบบเป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นหลักเป็นแหล่ง
อันนี้คือคือเป็นความรู้ใหม่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อว่าใครนะอยากจะมีบ้านหรืออยากจะกู้อะไรมามาทำทุนเนี่ยสามารถไปจดแบบนี้ได้นะ
ได้ครับ
แล้วเราจะได้มีแบบหลักฐานว่าเราทำอาชีพแบบมีหลัก
แต่เขาก็ต้องมาดูด้วยเนาะ
ใช่
ก็ต้องมาดู
ก็ต้องมาดูแบบนี้ครับ
หน้าร้านดูด้วย
ก็ต้องมาดูกันหลายวันเลยแหละเพราะไม่ใช่แบบนะมาทำวันสองวันเขาก็ต้องเฝ้าดูแหละเพื่อเพื่อความมั่นใจของทั้งทั้งสองฝ่ายทั้งแบงค์ด้วยทั้งเราด้วย
เรามีหลักมีแหล่งไม่ได้เลื่อนลอย
ใช่ครับ
พอให้กู้เสร็จปุ๊บบ้านผ่านเป็นไงคะ
โล่งเลยพี่
เห็นบอกไม่รอเลิก
ใช่ไหมเตรียมย้ายเลยครับ
ไม่รอเลิกค่ะ
เลิกคือ
บางคนเขาจะหาเลิกวันเข้าวันวันเอาพาขึ้นเอาอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่รอแล้ว
อุ้มลูกขึ้นไปอยู่เลยใช่ไหม
ครับผม
จนถึงบัดนี้
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เห็นไหมในที่สุดก็ผ่านมาได้
ใช่ครับ
ผ่านในจุดนี้ก็ถือว่าโล่งนะหลับสบายด้วยขายของชำคนนนก็กระซิบกระซับอย่างคนบ้านหลังนนก็เมื่อไหร่จะย้ายวะอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างเราก็อายที่จะอยู่นะ
พี่วสันต์มีไวน์สักแก้วไหม
ไม่มีครับผม
มันเข้าเลยใช่ไหมเฮ้ยไปเอาหลังรถอาภามาสิ
เดี๋ยว
ทำเหมือนคนกินไวน์
พี่พี่สุพี่สุขออนุญาตถามนิดนึง
ครับ
ตอนที่ชีวิตมันล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุกเนี่ย
ครับผม
มันท้อบ้างไหม
อ่าคิดนะครับท้อตอนแรกคิดท้อแต่ว่าบางทีว่า
จิ้มนะคะ
เตอเราท้อท้อมากก็ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่า
มันเต็มที่แล้ว
แฟนก็อาการไม่ค่อยดีอาการแบบว่าก็เป็นโรคประมาณว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะใช่ครับผม
เป็น
อ่าใช่บางทีบางทีพาไปขายของก็บางทีอาศัยพาไปด้วยพาไปด้วยคือไม่อยากให้ให้เขาอยู่บ้านแล้วเหงาอยู่คนเดียว
พี่วสันต์
ครับผม
ทำไมคนต้องมากินนกกระทาย่างหันของพี่วสันต์
จุดเด่นคือหนึ่งหนึ่งคือเตาถ่านไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน
แล้วทำไมมันไม่เหม็นคาว
แล้วอันดับสองคือเรามีแบบว่าเครื่องเทศน้ำหมักเครื่องเทศของผมเนี่ยจะเน้นพวกไปทางพวกพริกไทย
พริกไทยกระเทียม
กระเทียมเยอะมาก
พี่วสันต์จริงๆแล้วกูทำมันคาวเหรอ
คาวครับผมคาวครับผม
ใช่ค่ะ
นกสดคาวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสูตรของเราเนี่ยเป็นเป็นสูตรน้ำหมักสมุนไพรใส่น้ำหมักเยอะหน่อยก็ได้รสชาติแบบนี้
มันก็ดับกลิ่นคาว
ใช่ใช่นี่คือน้ำหมักของเราครับผม
แล้วเจ๊เจ๊รสชาติเป็นไงจากที่เจ๊เคยกิน
ที่เคยกินมาส่วนมาก
เจอคาวไหม
เจอคาวแล้วก็เค็มมาก
ครับผม
แล้วแล้วมันไม่กลมกล่อมแบบเนี้ย
แต่อันนี้อร่อยมากนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนุ่มกินกันนกกระทาเมื่อกี้กินยันหัวมาเลยค่ะ
ครับผม
หัวอร่อยนะคุณแม่
นี่คือสูตรน้ำหมักของผมครับ
หัวมันคุณแม่ก็ขบทั้งหัวเลย
ครับผม
กินหัวด้วย
ได้พี่สับหัวมาพี่สับหัวมาคุณผู้ชมกินหัวมันตอนแรกอ่ะ
มันอร่อยนะครับ
ตอนแรกคุณแม่นึกว่าต้องแทะ
นะฮะ
แทะแล้วไปไปมามากระดูกมันเล็กมากคุณแม่ก็เลยกินทั้งหัวแล้ว
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมหัว
มันมาก
ใช่
ไปเอาไวน์มา
นี่นี่พี่สันจ๋าแล้วตอนที่ขายแรกๆเลยขายดีป่ะ
แรกๆขายตลาดเล็กๆครับผมก็ขายได้วันละร้อยกว่าตัวก็ดีใจแล้ววันละประมาณเจ็ดแปดร้อยดีใจมาก
แล้วปัจจุบันที่เวิลด์มาร์เก็ตขายวันหนึ่งกี่ตัว
อ่าตอนนี้ยืนพื้นอยู่ประมาณวันละสี่ร้อยตัวครับ
โอ้โห
สี่สี่ร้อยครับผม
สี่ร้อยตัว
ร้อยตัว
กำไรวันละพัน
ร้อยตัวสองพันแปดพันวันละแปดพัน
วันละพัน
ก็อ่า
ที่จะขึ้นราคาบ้างเหรอฮะขายตัวละยี่สิบบาท
อยากขึ้นนะคะ แต่ว่าบางทีมันจะมีนกบางช่วงมันจะผอมบ้างอ้วนบ้าง
ใช่นกไม่เสมอนะครับ
เราจะขึ้นให้ลูกค้าก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีลูกค้ายังมาต่อรองเราอีกนะ
ตัวยี่สิบเราขึ้น
นะ
เราขึ้นสักตัวยี่สิบเอ็ดบาทได้ไหม
บางบางครั้งลูกค้ายังมาต่อมาต่อสามตัวสิบได้ไหมยังมีนะครับผม
confirm ว่าส่วนหัวยังอร่อยมากที่สุดอยู่
ครับผม
เอาไวไหมเอาไวไหม
จริงไม่เอาละ
ช่วยย่างเกรียมๆให้หนูได้ร้านเนี่ยหนูเหมา
ได้ได้ครับผม
เกรียมๆอ่ะ
อ๋อกรอบเลยนะเอากรอบเลยใช่ไหมครับ
กับนกนกกระทา
ครับผม
เอาจริงนะ
แต่แต่ถ้าเกิดย่างแบบกรอบมันทานได้ทั้งกระดูกนะครับ
ใช่พี่วสันต์อร่อยมากหัวนี่คือขบหัวเลยเป็นไงแม่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าอร่อยจริงนะแม่
กระดูกไม่แข็งเลยกรอบ
หนูอยากกินอย่างหนังจีนอ่ะ
ยังไงฮะ
ถือทั้งตัวไม่ต้องสับแล้ว
เออนี่หนังจีนเนาะถ้างั้นเวลาถ้าเราจะกินให้เราตามไปที่ไหนได้
ที่ไหนอ่ะพี่
ที่ตลาดไนท์เวิลด์มาร์เก็ต
หรือโทรหาขายทุกวันไหม
เรียบคลองทวีวัฒนาครับ
ค่ะ
ทุกวัน
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน
อ๋อ
สามวัน
เสาร์อาทิตย์นะคะ
หรือโทรไปก็ได้นะหรือโทรไปมีหมายเลขขึ้นให้เลยจากชีวิตที่แบบล้มลุกคลุกคลานนะในวันที่ทีมงานเราโทรคุยขอข้อมูลนะ
ครับผม
อยากให้รู้ว่าชีวิตเป็นยังไงตอนโทรคุยคุยข้อมูลอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
อ๋อไปเที่ยวอยู่เพชรบูรณ์ครับไปวัดผาสอนแก้ว
อ้าวไม่เจอพี่
ไปเหมือนกัน
กำลังขับรถขึ้นเขาอยู่ครับเลยก็เลยให้แฟนคุยแทน
นั้นกำลังมันกำลังบอกอะไรมันกำลังบอกว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้นอยากทำอะไรได้ทำ
ครับผมตอนนี้อยากทำอะไรก็ได้ทำ
อยากไปไหนได้ไป
ใช่ครับ
อยากให้ลูกได้กินอะไรได้กิน
ครับผม
ชีวิตดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
โอ้โห
ที่เราเหนื่อยทุกวันนี้เราเราภูมิใจเราดีใจมีชีวิตที่ดีให้ลูกเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ชื่นใจเนาะดีใจกับกับกับพี่ด้วยนะ
ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้คุณผู้ชมค่ะบางทีอ่ะเราไม่ได้รู้นะว่าอาชีพหลักเราจะทำอะไรบางครั้งเรามองไปที่ร้านขายของชำอ่ะสมมติว่ากำลังเล่าเรื่องของของครอบครัวนี้มองเลยหลักๆว่าฉันจะขายของชำแต่ในเมื่อมันไปไม่ได้มันมันหลังชนฝาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องหาก็ต้องหาอันใหม่มาเรื่อยคิดว่าอันนี้เป็นอันเสริมอ้าวกลายเป็นอันหลักเลี้ยงดูครอบครัวได้ยาวมาแบบนี้ใช่ไหมภูมิใจไหมพี่วสันต์
ภูมิใจครับผม
ถ้าจะเสริมจริงๆก็จะเป็นเรื่องผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ
เห็นบอกว่าไปรับขนมมาขายที่ไหน
อ่าที่ตลาดเวิร์ไนท์
ตอนนี้เหรอตอนนี้
ขายขนมอาชีพ
คือแบบว่าไม่ไม่ขายแค่ไข่นกนะ
อันนี้ขายสามวันอันนี้ขายสามวันอันนู้นขาย
อันนั้นก็สามวัน
หันหลังชนหันหลังชนกันครับรับจ็อบรับจ็อบ
โอ้เห็นไหม
ก็เสริมไง
รับจ็อบ
มันก็เริ่มมีช่องทางไปเรื่อยๆ
ใช่ความขยันไม่มีวันอดตายจริง
ๆนี่ของจริงเลย
อยากให้พี่วสันต์กับเจหนูฝากถึงคนที่กำลังท้ออยู่ในขณะนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย
ใครที่ท้อตอนนี้นะครับพยายามสู้นะครับสักวันจะสำเร็จครับผม
อ่ามันต้องเป็นวันของเราทุกคนนะ
ปรบมือกับพวกเรา
เย้
ไม่มีอะไรบังเอิญคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยความบังเอิญมันไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าเราไม่สู้ถ้าเราไม่ขยันถ้าเราไม่อึดถ้าเราไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนี่มันชัดๆอยู่แล้วเนี่ยชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกรอบ
กรอบกรอบ
แต่ท่านผู้ชมคะอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะอร่อยมาก
อร่อยจริง
อย่าเพิ่งนะ
ไปเลยที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะไปอุดหนุนนะคะเจหนูกับพี่วสันต์ได้เลยนะจ๊ะตามช่องทางที่เราบอกนี้
เรียบคลองทวีวัฒนานะจ๊ะ
เดี๋ยวใช่แล้วช่วงนี้ให้คุณแม่เขาถ่ายไปก่อนนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะเราต้องขอบคุณแขกรับเชิญ
ใช่ใช่ใช่เจหนูพี่วสันต์ขอบคุณนะคะ ลาลาลาผู้จองผู้จอง
ได้เลยครับผม
จากกันก่อนจากกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนงวดนี้สามตัวบนต้องเป็นของเราเว้ย
สามตัวบนคือนกกระทาใช่ไหม
ไม่หวยสามตัวบน
เอา
เอาล่ะ
เอานกกระทาก่อนดีกว่าหวยยังลมๆแรงๆอยู่เลย
อีนี่ลาอีนี่ลา
ทีนี้วางลาไปก่อนนะหน่อยเจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองโมงตรงช่องวันสามสิบเอ็ดลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ